ยูโรปา ดวงจันทร์น้ำแข็งแห่งดาวพฤหัสบดี สถานที่ที่เต็มไปด้วยปริศนา ใต้พื้นผิวซ่อนมหาสมุทรขนาดใหญ่ไว้ใต้ชั้นน้ำแข็งหนาหลายกิโลเมตร มหาสมุทรที่อาจเป็นแหล่งกำเนิดของสิ่งมีชีวิต กับภารกิจ Europa clipper ที่ถูกส่งไปสำรวจดวงจันทร์แห่งนี้ด้วยเครื่องมือวิทยาศาสตร์สุดล้ำ ยานจะบินผ่านยูโรปากว่า ห้าสิบ ครั้งเพื่อค้นหาสัญญาณชีวิตในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างจากโลก นี่ไม่ใช่แค่การสำรวจ แต่มันคือการเดินทางที่อาจเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งที่เรารู้ คุณพร้อมหรือยัง ที่จะเดินทางสู่ความลึกลับของจักรวาลและไขคำตอบว่า เราจะเจอสิ่งมีชีวิตในอื่นในระบบสุริยะหรือไม่ นาซากำลังเตรียมการสำรวจครั้งสำคัญ สู่หนึ่งในดวงจันทร์ที่น่าทึ่งที่สุดของระบบสุริยะ ยูโรปา ดวงจันทร์น้ำแข็งของดาว